สวัสดีครับผม Yuki ท่องทั่วทีปนี้วันนี้ผมสั่งพีชมานะครับพีชเนี่ยนะกล่องนะครับสั่งมาจากเชียงใหม่นะครับผมมาจากอำเภอเชียงดาวนะครับ ซึ่งพีชในประเทศไทยนะครับหรือว่าต้น ลูกท้อที่เรารู้จักกันนะครับ เป็นผลไม้เมืองหนาวนะครับ มีปลูกได้ บนภูเขาสูงในประเทศไทยนะครับ อย่างเช่น เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดตากนะครับ <coughs> จังหวัดน่านนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับพะเยานะครับ <coughs> พิษณุโลกนะครับ แล้วก็ ในอีสานก็ผมเห็นที่ปลูกก็มีอยู่ที่เหมือนจะ เพชรบูรณ์หรือ หรือว่าชัยภูมิตรงแถวเทพสถิตนะครับ มีนิดหน่อยเห็นในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็อยู่ที่สวนของ ฮักจังเลยรีสอร์ทนะครับ ที่ภูเรือนะที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูนะครับอันนั้นนะครับ ซึ่งพีชนะครับเป็นผลไม้เมืองหนาวนะครับ มันต้องการอากาศเย็นนะครับ ถึงทำไมถึงต้องปลูกบนภูเขานะครับ เพื่อจะได้ เขาเรียกว่าอะไรพักตาดอกให้มัน ให้มันอุณหภูมิเหมาะสมต่อการกระตุ้นการเกิดดอกนะครับ ซึ่งมันต้องการอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเจ็ดองศาครับอันนั้นตามหลักวิชาการครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ผมเคยเห็นอยู่ขอนแก่นก็มีนะครับว่า เขาปลูกอยู่แถวบริเวณมขนะครับเขาปลูกแล้วมันออกดอกทั้งต้นเลยนะครับ แต่มันไม่ติดลูกนะเพราะว่ามันออกดอกช่วงเดือนเมษายนนะซึ่งเป็นช่วงอากาศที่ร้อนมากนะครับ ซึ่ง มันร้อนเกินไปทำให้ดอกมันร่วงนะครับผมแล้วผมก็เคยปลูกอยู่บ้านผมนะครับ ก็เห็นมันออกดอกอยู่เหมือนกันนะที่สระบุรีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ อันนี้พีชนี่ผมสั่งมาเป็นเขาเคลมว่าเป็นของ พันธุ์ สีเหลืองของโครงการหลวงนะครับ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะครับ โลละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั่งสองโลขึ้นไป นะครับ จะ ราคานี้รวมค่าขนส่งแล้วนะครับ มาดูซิมันจะเป็นยังขนาดไหน โอ้ แบบนี้เลยนะครับโอ้โหเห็นไหม เต็มกล่องเลย เดี๋ยวมาชิม อันนี้เป็นพันธุ์บ้านเรานะครับ เป็น พันธุ์ที่ปลูกบนภูเขานะครับของเขาบอกว่าเป็นพันธุ์โครงการหลวงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเช็คทีละลูกเลยนะว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ว่า มันมีประมาณผมสั่งมาสองโลไม่แน่ใจว่ากี่ลูกนะครับ แต่ผมจะเช็คดูนะครับว่า <coughs> มันเป็นยังไงนะมันไม่เน่ามีเสียไหมนะครับ โอ้สีสวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมครับ โลละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อุดหนุนชาวเขานะครับ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดนะครับ ยิ่ง เพราะว่าผลไม้พวกนี้แน่นอนว่าปลูกบนเขาแน่นอนนะครับ ไม่ได้ปลูกบนพื้นราบนะครับ นี่นะครับ โอเคมากเลยเห็นไหม เขาเขาน่าจะคัดเลือกมา จากต้นที่มันไม่ค่อย ยังไม่ค่อยสุก ผลที่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับมา พร้อมกินนะครับ เป็นพีชนะครับ หลายคนคงสับสนนะครับพีชกับท้ออันเดียวกันไหมมันคืออันเดียวกันนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์มันคือ prunus persica นะครับ อันเดียวกันนะครับ แต่คนไทยบางคนเถียงจนเอ็นคอแข็งนะครับว่ามันคนละอย่างนะครับ เป็นบ้าดิสู มันอันเดียวกันด้วยครับ นี่ครับ มีลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันไปครับ แต่ผมไม่ซีเรียสนะครับ แต่เขาเขาดีมากเลยนะ เห็นไหมไม่มีบุบสลายเลยนะครับ ไม่มีผลเน่าเลยนะครับ มันก็มีนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันน่าจะแบบว่า เกิดจากการ มันก็ไม่ได้เน่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นสีของมันแบบนี้ นะครับ ถือว่าผลผลิต ผลโอเคเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่บุบสลายเสียหายนะครับ พีชนะครับ นอกจากเราจะทำกินผลสดนะครับ เรายังสามารถทำเป็น เชื่อมนะครับ หรือว่าหรือว่าจะเป็น ทำเป็นแยมไหมครับ หรือว่าจะทำเป็น โมกุชูนะครับพีชนะครับ แต่ผม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำไหม อู้ เยอะอยู่นะเนี่ยสองโลนะครับ มหาศาลเลย นี่ก็เป็นสีมัน เห็นไหม จะเก็บ คือผมเชื่อ เนี่ยโอเค นี่ครับหลายคนคงสงสัยว่าพีชกับเนคทารีนแตกต่างกันยังไงผลเหมือนกันต้นเหมือนกันใบเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ว่าพีชจะมีฟับอันนี้นะครับขนนะครับ ส่วนเนคทารีนจะไม่มีขนอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะมีขน นี่นะครับพีชจะมีขนนะครับ ส่วนเนคทารีนมันจะไม่มีขนนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นขนขนเป็น มันขนกำมะหยี่บนผลมันอย่างเงี้ยครับ นี่ นี่ก็โอเคนะ เป็นแบบไม่ได้เน่าเสียอะไรนะครับ เป็น มันกับรอยน้ำรอยอะไรเฉย โอ้ พันธุ์สีเหลืองนะโครงการหลวงนะครับ ใครสั่งสนใจสั่งกินสั่งได้นะครับ ที่สวนพี่เขา เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซพี่เขาไว้ข้างล่างนะครับ ในใน ในใน description นะครับ โอเคมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอาจจะทำเหล้าพีช เดี๋ยวไปชิม ชิมลูกนี้นะ เดี๋ยวไปล้างก่อน นี่นะครับก็ล้างมาแล้ว นะครับพีชนะครับหลายคนสงสัยว่าปลูกบนพื้นราบได้ไหมปลูกได้นะครับ อาจจะเห็นดอกได้ด้วยนะแต่อาจจะไม่เห็นแบบบานเต็มต้นนะเพราะผมเคยปลูกแล้วมันออกดอกได้นะเดี๋ยวผมจะเอา ผมน่าจะมีรูปเก่าๆผมจะลองเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตไว้ ซึ่งมันต้นที่ผมถ่ายไว้มันมีต้นของผมเองที่บ้านนะครับ ชุ่มฉ่ำมาก เนื้อมัน ได้รับเขาเรียกว่าอะไรพีชรสชาติพีชแบบสดๆเต็มๆเลยอ่ะ เนื่องจากว่า เขาเก็บมานะครับ ผลยังไม่สุกมากนะครับเขาก็ แพ็คมาส่งมานะครับเขาจะเลือกผลที่ยังไม่ค่อยสุกนะครับเพราะว่าผลสุกแล้ว มันเดินทางมาไกลนะเพราะว่า เหมือนกับเมื่อเขาส่งมาประมาณ สองสาม วันนะกว่าจะมาถึงที่เพราะว่าเขาส่งมาจากอำเภอเชียงดาว ใช่ครับอำเภอเชียงดาวแล้วกว่าจะไปถึงบ้านไผ่ที่ผมอยู่นะครับใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนะ ไปดูความสดมันเลย ใครสนใจสั่งได้นะครับโลร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขั้นต่ำสองโลขึ้นไป สองกิโลขึ้นไปรวม ค่าขนส่งแล้วนะครับ สรุปไอ้เมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ มันคือ สองกิโลนะครับสามร้อยบาทเท่านั้น มันจะเปรี้ยวนิดๆนะครับแต่มัน มันก็หอมไม่ค่อยหวานอาจจะไม่ค่อยยังไม่ค่อยสุกมากเพราะยังเนื้อยังแข็งๆอยู่ แต่ก็โอเคนะครับ นี่เป็นการอุดหนุนผลไม้พื้นเมืองอ่าไม่ใช่ผลไม้พื้นเมือง อ่าผลผลิตของ ชาวเขานะเพราะว่ามันปลูกบน พื้นราบแล้วออกลูกเอาผลเยอะขนาดนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ช่วงฤดูกาลของพีชนะครับมันจะออกดอก ถ้าเชียงใหม่มันน่าจะออกดอกช่วงประมาณปลายหน้าหนาว แล้วก็ติดผลช่วงนี้ของปีนะประมาณเมษาพฤษภานะครับจะเก็บผลผลิตนะครับช่วงนี้ถ้าใครอยากกินต้องต้องรอช่วงนี้ของปีนะครับ แต่บางพันธุ์ก็บานกลางหน้าหนาวเลยครับอย่างเช่นพันธุ์ Tropic Beauty นะครับหรือว่าพันธุ์ Florida Grand ที่ปลูก บนของโครงการหลวงนะครับ ลูกใหญ่มากเลย อืม อีสลูก อืม เห็นไหม มันจะมีขนๆนะครับ พีช แต่ถ้าเนคทารีน มันจะผิวเรียบนะครับ จะไม่มีขนแบบนี้ อืม ลูกเบลอเลย กำปั้นหนึ่งเลย อืม อืม สีเหลือง หอม คล้ายๆมะม่วงนะครับ แต่ก็ไม่เหมือนสักทีเดียว แล้วก็เปรี้ยวนิดๆ อืม อร่อยดี ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อมากินได้นะครับ รับรองนะครับว่าไม่ผิดหวังครับ จากสวนนี้ผมโอเคมากเลย เพราะว่า ทั้งกล่องแบบผลผลิตดี คือแบบแทบไม่บุบสลายเสียหายเลยนะครับ เขาเขา เขาเขาเรียกว่าเขาวางแผนในการขนส่งว่ามันจะต้องใช้เวลานะครับ เขาก็เก็บผลผลิตที่ไม่ได้แก่สุกแก่มากนะครับ ก็เลยทำให้แบบ ขนส่งมา เอ่อไม่ไม่ค่อยเสียหายนะครับผลผลิต ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ผมจะทิ้งเฟซพี่เขาไว้ข้างล่างนะครับ ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ช่วงอื่นอาจจะหมดไปแล้วนะ เพราะว่าอาจจะหมดฤดูกาลนะครับ เพราะว่ามันจะมีฤดูช่วงฤดูกาลที่สั้นมากๆประมาณสองเดือน ถึงหนึ่งเดือนต่อปีนะครับช่วงผลผลิตพีชนะครับ เพราะว่าบ้านเรา แปลงเขาเรียกอะไรพื้นที่ปลูกไม่ค่อยได้เยอะขนาดนั้นนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงไปเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คอยด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ